สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิวนะครับ TikTok นะครับคลิปวิดีโอนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นเพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ แล้วก็มากดสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกอันด้านล่างนี้ด้วยครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ แต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ผ่านทาง Gmail โดยตรงเลยนะครับ เมื่อทำการสมัครเสร็จแล้วก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ หรือหากใครนะครับที่สมัครผ่าน Gmail นะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้ผ่านทางด้านล่างนี้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครเพื่อทำการลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับ สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง สี่ ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มยอดวิว TikTok กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวอ่าเพิ่มยอดวิวนะครับจากนั้นก็ในส่วนบริการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ สี่ห้าเก้าหก นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ TikTok นะครับ จากนั้นทำการเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการเออคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ปริมาณวิวที่ต้องการนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอยู่ที่สัก สองพัน แล้วกันนะครับ สองพัน วิวก็แค่ประมาณ หนึ่งจุดหก บาทเองนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถติดต่อกันไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราไม่ได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้นะครับ ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก หมื่นห้าพัน ตอนนี้เป็น หมื่นเก้าพัน เลยครับ ก็มีการแถมของอ่าทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวให้คลิปวิดีโอนะครับ ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ